อันนี้แหมหนู
70
ไหน
อันนี้
2บวก5 เป็นเท่าไหร่
2 บวก 5ไม่รู้
2บวก5เป็นเท่าไหร่ เป็น7 7บวกกับตัวทดเป็นเท่าไหร่
7 8
เออก็เขียนลงไป สอนการบ้าน เอาฝ่ากเฮ็ดต่อ
7 บวก 5
จับหยังเขียน โอ้ยเร็วๆแม่สิฟ้าวไปงานเขานี่
หนูก็อยากไป
เอออยากไปกับฟ้าวเฮ็ดกะลูก
แม่ก็สอนหนูดีล่ะเร็วๆ
7บวก 4 เป็นเท่าไหร่ 7บวก4 เป็นเท่าไหร่7บวก4เป็นเท่าไหร่
7 บวก 4
เออ
1
7บวก4เป็นเท่าไหร่พาด
1ก็1อีก
7บวก4เป็นเท่าไหร่พาด ถามแม่ถาม7บวก4นับมา
7 7 8 9 10 11
11ใส่1ทด1
ไปแล้ว
7บวก1เป็นเท่าไหร่
7 บวก 1 7 8
8 บวกทดเด้8บวกตัวทดเด้
9 9
เขียนลงไป ของง่ายๆซ้ำปอกกล้วยเข้าปากก็ยังเฮ็ดยาก
แม่ยาก
เอา7บวก6เป็นเท่าไหร่
7 บวก 6 6 บวก 7
เออนั่นน่ะเป็นเท่าไหร่
6 7 8 9 10 11
การบ้านป .2พี่น้องลบมาแต่เฮ็ดงานเมื่อยๆเออป.1เอาไว้ก่อนเดี๋ยวประธานสิบ่ได้ขึ้นป.2
ป 1
<laughs> เอาฟ้าวฟ้าวฟ้าว7บวก 6 6บวก7
เฮ้ย 6 บวก 7 6 7 8 9
หลับตาก็ฮู้แหละ
10 11 12 3
ใส่3ทด1 6บวก2เป็นเท่าไหร่
6 บวก 2 6 6 6
6 6 6บวก2ก็ยังมา6บวก 2
7 8
เขียนลงไป พี่น้องเบิ่ง
แล้วก็
ฟ้าวเขียนบวกกับตัวโทษนำเดี๋ยวพระสิมาเดี๋ยวแม่บ่ทันเขานี่
9 เร็วเร็วแม่ก็บอกเลยบ่ต้องมาให้หนูนับยังดอก
เอาบ่นับจังไดสิมาให้บอกเลยสิมาเขียนเอาเลยจังไดก็ต้องนับเอาเองตัวเนาะ8บวก8เป็นเท่าไหร่นี่8บวก8 เป็นเท่าไหร่
8 บวก เป็น16
16ใส่6ทด1
แล้วก็อะไรเร็วๆ3 บวก 4 ไหม
ก็แนมเบิ่งติล่ะก็แนมเบิ่งติล่ะสิมาให้แต่แม่บอกจังได
3 บวก 4
เอาก็นับติล่ะ เอาบาดนี้ผู้ใดน้อเฮ็ดการบ้านกันแท้บาดนี้เอ้าพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดการบ้านให้ถามแหน่ การบ้านแม่หรือการบ้านลูก
7 7
บวกตัวโทษเด้
9
นั่นเขียนลงไป
8
เฮ้ยจิตใจบ่ได้อยู่กับเนื้อกับโตหรอก
เร็วเร็ว
อยากไปเลาะ 8บวก9เป็นเท่าไหร่9บวก8น่ะนะ
9
นับติล่ะก็นับติล่ะ
9 10 11 12 13 14
นานนานนาน
15 16
นิสัย
17
เขียนลงไป
7 7
เขียนเลข7ติน้อสิไปเขียนเลขใดล่ะ
เร็วๆ
เอาสิมาเร็วจังไดกันนี่เดโจทย์อยู่พี่ก็อ่านนับเอาติล่ะบัดนี้
ปะ4บวก 3
ชุนล่ะพี่น้องพ่อครัวก็ลงมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดอันขวด
4บวก 3
ก็นับติล่ะ4บวก3เป็นเท่าไหร่บัดนี้
โอ้เขาเนี่ย
เอาก็บ่ได้เอาขาติดหนูได้ล่ะ
เอาแล้วแม่จะไม่หย่อนก็ไม่หนังอ่ะ
เอาสรุปบ่เฮ็ดใช่ไหม
โอ้ย4บวก3ได้เท่าไหร่
ก็นับติล่ะ
บอกจ้ะ
เอาก็4บวก3เป็นเท่าไหร่ล่ะ
บอก
เอาบ่บอกเด้อบ่แม่นการบ้านแม่
บอก
พัด
บอก
นับติล่ะ4บวกกับ3เป็นเท่าไหร่
เอานิ้วมือมาดิ
นิ้วมือหนูน่ะติเนาะ
เอานิ้วมือ
ฉุนคักฉุนแน่เอาเร็วๆ
4 6
พาดอย่าลีลามันสาย
7
เขียนลงไปบวกกับตัวโทษ
เร็วเร็ว
เอาสิมาเร็วจังไหนกันนี่โจทย์อยู่พี่ก็นับที่ละโต๊ะทีละโอ้ เอาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
6บวก9
หนูสิฝ่าวไปใส่ให้ถามแน่หนูสิฝ่าว
บอกอีก แม่บ่ทันมาก็บ่มา
7
ไปใส่มันไม่ใช่
ก็บ่เฮ็ด
8
งานเด็กน้อย
9
งานผู้ใหญ่
2
สิมาเดือดร้อนนี่หยังเรากับเขาก็เจ้าของก็เฮ็ดการบ้านไปติลา
3 4 5 15
เขียนลงไป ไปแทนแม่ไปสั่นแม่สิอยู่เฮือน
มันก็ไปเองดิ
เอาก็สิไปตัวนอกกับพาสิมาแล้วแม่ มาบีบน้ำตาเผื่ออะไรเหตุการณ์บ้านเหลือสิสองขอเนี่ย เฮ้ยคือเหม็นคิ้วเถอะวะ เดี๋ยวเอาบี้มันออกบ่มี
เอาออก
เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
บวก5บวก2
เมื่อกี้เลยเท่าไหร่15บ่
15ตัว
แล้วสิมาห้องใส่แม่เผื่ออะไร15 15บวก บัตตานี่5บวก2 ไม่เท่า
บ่ต้องมานี่
5บวก2ไม่เท่าไหร่ ไม่น่ารักเลยพัดแม่บอกเลย
7
ตัวโทษเป็นเท่าไหร่
8
เขียนลงไป4บวก6 6บวก4เป็นเท่าไหร่
4บวก6บวก4
ก็6บวก4เป็นเท่าไหร่แล้ว
6 7 8 9 10
10บวกตัวโทษ5บวก4เป็นเท่าไหร่ สิฉีกทำไมเอาไม่ไหวนางมาสิหนีบก้นเจ้าของน่ะโอ้ยลูกเอ้ย
5
ปวดประสาทเด้
6 7 8 9 9
บวกตัวโทษเป็นเท่าไหร่
10
เขียน10ลงไป104
นี่ไง10
ก็เขียนอีก0 2ตัว56บวก44เป็นเท่าไหร่อะลองบวกเบิ่งมันได้ลบ100แม่นบ่
อีหยัง
56บวก44เป็นเท่าใด อุ้ยเอาใจยากกับลูกขนาดพี่น้องเอ้ย ปวดพ่อครัวเฮาเฮ็ดอันกับข้าวแซ่บคัก
เหม็นน่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อครัวเฮาเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อพี่น้องจักคราวหนึ่ง กลิ่นมันฉุนมากเลยมันเหม็นขิวอ่ะพี่น้องมันบ่แม่นอันนะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดเด้อมันคือเป็นแนวนี้ล่ะลูก นะ
กระพับหนู
ฮะ
กระทับหนู
มันคือบ่ชัดบัดนี้ นะมันบ่ชัดนะ ก็ว่าเปิดแฟลชไว้เด้ พู้นน่ะ ขัวหนูพี่น้องเอ้ยขัวหนูเหม็นขิวขนาดเลยกินบ่เป็นดอกบัดนี้ เหม็นขิว <laughs> ตอนแรกก็ว่าแต่สิเป็นตากิน
มีขมิ้นบ่ มีขมิ้นบ่
บ่ฮู้เลยหาเบิ่งในนี่เบิ่ง
แม่ โทรศัพท์หนู
ก็เอาไว้ไสล่ะแม่บ่ได้ถือนำเด้ โอ๊ยเว้ากับอันคนเว้ายาก บ่อยากเว้ากับอาภัสเลย ดื้อแรงพี่น้องมึนแรง
อิหยัง
ฮะ อันก็เบิ่งติล่ะลูกก็เบิ่งเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องวุ่นวาย วุ่นวายวุ่นวือ มื้อนี้สิไปงานขาวดำค่ะเพราะว่า ข้างบ้านมี ผู้ ข้างบ้านเขามีงานขาวดำเขาเพิ่งแต่เอากลับมามื้อนี้เนาะเอามาแต่กรุงเทพนะ ก็มาจัดงานอยู่บ้านพี่น้อง ก็เลยสิไปฟังสวดอภิธรรมเขาคืนแรกหั้นนะ
หนูเอาวางไว้ในรถ
บัดนี้ ก็ ฉุกละหุกลูกชายนี่อยากไปนำเรื่องของเรื่องนี่ก็ใจจดใจจ่ออยากสิไปนำ
กินน้ำอยู่บ่แม่
บ่กินเหม็นขิว อยากสิไปนำบัดตานี้ ก็บ่อยากสิเฮ็ดการบ้านเลิกเรียนมาเธอก็เล่นโทรศัพท์อะพี่น้องนี่แหละจะเป็นแบบนี้เลย
แม่
วุ่นวายวุ่นวือ
เปิดไฟแบบเปิดอยู่นะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายทุกคนนะคะมื้อนี้บ่ได้มีเวลาว่างอิหยังเลย พู้นลูกชายก็ขัวหนูอยู่มันเหม็นขิวแหมพี่น้อง คนอื่นเขาเฮ็ดมันขิวบ่ คนอื่นเขาเฮ็ดเหม็นขิวแบบนี้บ่เอ้ยเอาไว้ส่ำนี้ล่ะ
เฉพาะตัวอยู่เดี๋ยวได้หรอ
บ๊ายบาย